ท่านยังอยู่ และวันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้จัดการสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้ผมถือว่าให้เกียรติ งานวันนี้เป็นอย่างสูงทีเดียว นะครับ นะฮะแล้วก็สำหรับผู้จัดการท่านหนึ่งนะที่มาเขามีธุระนะครับสำหรับคุณสงกรานต์นะครับเขาขอตัวกลับ นะครับอันนั้นผมก็ซาบซึ้งนะครับในน้ำใจเหลือเกิน และวันนี้สองท่านนี้นะอยากจะให้สองท่านนี้มาพูดอะไร ฝาก ความดีความรักความคิดถึงที่ทั้งสองท่านนี้จะต้องออกจากบริษัท ยูเนียนออโต้พาร์ทไปสู่เส้นทางสายใหม่ขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านครับคุณบัญชาและคุณ ปริยัติเพชรราเวชนะฮะผู้จัดการสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในงานนี้ นะครับมาเชิญสองท่านเลยนะครับ นะจริงๆผมบอกกระทันหันนะฮะ นะ เรื่องของรางวัลเดี๋ยวเขาตามไปให้ที่บ้านนะฮะของชำร่วยอะไรเนี่ยพวกนี้นะฮะ ครับก็เดี๋ยวอยากจะให้เพราะว่าวันนี้จริงๆผมเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่และคุณบัญชาและคุณปริยัตินะครับเป็นผู้จัดการ นะในส่วนผลิตที่ให้เกียรติมาในงานนี้นะครับ นะฮะ นะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับตากล้องนะฮะที่ แหม่จัดแถวอย่างดีเดี๋ยวผมให้สำหรับคุณปริยัตินะครับเนื่องจากเป็นสายงานที่ ในฝ่ายผลิตนะครับเป็นผู้จัดการส่วนผลิตนะครับที่จะ กล่าวอะไรในใจที่ลูกน้องสองท่านนะครับที่จะหมดวาระนะครับอยากจะฝากอะไรแล้วก็จะอวยพรอะไรขอเรียนเชิญครับ
ปวดแขน ปวดแขน
เออเอาวิดีโอก็ได้เดี๋ยวข่อยจะเอาภาพนิ่งเอา
ครับ
เอออันนี้เอาวิดีโอ
ตื้นตันใจไม่รู้จะพูดอะไร ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ ก็ วันนี้ ก็ขอเป็นตัวแทนของ UM ทุกคนนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ ดีใจ ปลาบปลื้มใจ นะครับแทน พี่ๆทั้งสองคน แล้วก็พวกเราด้วยนะที่มีวันนี้นะครับ ถ้าจะเปรียบว่าสองคนนี้ ถ้าในวงการพระนะมันมีหลายวงการ ถ้าวงการพระก็บอกว่า รุ่นอะไรนะ รุ่นแรกรุ่นแรกนะรุ่นแรกรุ่นแรก <laughs> นะครับ ถ้าจะเปรียบเป็นการสร้างบ้าน นะครับ เราก็จะบอกว่ารุ่นอะไรนะ รุ่นบุกเบิกหรือว่าตอกเสาเข็ม
โอ้โห
สองคนนี้ตอกเสาเข็ม นะครับเพราะฉะนั้นก็คือก็อยากบอกว่า คนเราทุกคนนะครับ เมื่อมี วันแรกนะครับ แล้วก็ต้องมีวันสุดท้ายนั่นหมายความว่า เมื่อเรามีวันแรกเข้าทำงานนะครับ พอถึงวาระหนึ่งเราก็มีวันสุดท้ายที่เราต้องลาจาก งานเลี้ยงนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็บอกว่าพี่ทั้งสองคนนะครับยังไงยังไงก็คือ อยู่ในใจพวกเรา UM เสมอนะครับในฐานะที่ผมเป็นรุ่นน้องนะครับ ที่นี่เป็นรุ่นพี่ก็ต้องบอกว่าเราชาว UM ทุกคนต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนนะครับ ที่ เป็นรุ่นบุกเบิก ให้เรา UM มี จนวันนี้นะครับ ขอพวกเรากล่าวขอบคุณรุ่นพี่เราทั้งสองคนด้วยครับ นะครับนี่คือยังไงยังไงคือพี่ทั้งสองคนก็อยู่ในใจเราเสมอนะครับ
โอ้
UM เรามีวันนี้ก็เพราะรุ่นพี่รุ่นบุกเบิกเพราะฉะนั้นผมก็ขอย้ำต่อไปว่าพวกเราที่ทำงานต่อไปขอให้สานต่อเจตนารมณ์ของพี่ทั้งสองคน ตราบชั่ว ลูกชั่วหลานพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้จัดการปริยัตินะฮะที่นะครับได้ให้ข้อคิดนะฮะหลายๆอย่างครับขอเรียนเชิญคุณบัญชาครับนะฮะ
ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว UM ทุกคนนะครับ วันนี้ จริงๆต้องขอขอบคุณพี่เสงี่ยมนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
จริงๆผมไม่รู้เลยว่ามีงานจัดงานเลี้ยงเพื่อ เลี้ยงอำลา ที่ น้าทองดาและก็น้าพวงนะครับ พอดีได้มีการ นิดหน่อยกินเหล้ากับพี่เสงี่ยมและพี่เสงี่ยมก็ได้เรียนเชิญผมมานะครับ
ครับนะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เสงี่ยมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ครับผมนะฮะ
จริงๆผมเข้ามาทำงานใน UM ปี 38 นะครับเริ่มต้นจากเป็น วิศวกรทางหน่วยงานผลิตเหมือนกับพวกเราทุกคน แต่ว่าเมื่อมีการทำระบบเกี่ยวกับระบบคุณภาพนะครับผมก็ต้องย้ายไปอยู่ในส่วนงานของ QC นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ในส่วนของผมเนี่ยจริงๆคุ้นเคยกับพี่ทองดาแล้วก็พี่พวงมาในส่วนผลิตมาตลอดนะครับแต่เมื่อวันนี้มาถึง ในส่วนของผมมีความรู้สึกว่า ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองที่ ช่วยในการที่จะปูทางให้ UM มาถึงณวันนี้และ UM มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากในการที่จะดำเนินการต่อๆไปนะครับ
เงียบมากัน
ก็ยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของผมนี่ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคน เป็นอย่างมากนะครับขอขอบคุณครับ
ครับนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้จัดการนะฝ่าย QC นะครับสำหรับคุณบัญชานะครับที่ให้เกียรติมาในงานนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมมีกุหลาบอยู่ไม่กี่ดอก ใครจะรับดอกกุหลาบเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงและให้นักร้องของผมร้องและท่านขึ้นมามอบกุหลาบให้ทั้งสองท่านนี้คือหมดมีเท่าไหร่แค่นั้นนะฮะครับมิวสิก